ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการเปิดบันทึกตำนาน ขอเชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกันเดินทางสู่การนมัสการพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองนามแห่งเมืองโบราณสมัยทวาราวดี หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อจังหวัดลพบุรี ด้วยตั้งใจที่จะร่วมเดินทางไปกราบนมัสการพระเกจิอาจารย์แห่งวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร อันเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีที่มีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่หก เมื่อครั้งสมัยที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระอุบาลีคุณูปจารย์สิริจันโท ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกนั้นท่านได้เดินธุดงค์มาหาที่วิเวกเพื่อนั่งวิปัสสนากรรมฐาน จนได้นิมิตณที่แห่งนี้ จึงได้ตกลงสร้างวัดขึ้นโดยเริ่มตั้งแต่กำหนดสร้างหลวงพ่อใหญ่ต่อจากนั้นก็สร้างพระอุโบสถขึ้น ได้ทำพิธีผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตโดยเป็นโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้เสด็จพระราชดำเนินมาตรวจกรมทหารปืนใหญ่ ท่านได้ทราบข่าวจึงทรงเสด็จมาร่วมงานจากนั้นทรงได้ร่วมบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์ทำบุญด้วยจำนวนสองร้อยบาท ซึ่งหากเทียบค่าในสมัยนี้นั้นก็ร่วมประมาณ สองแสน บาท ต่อมาวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารได้ปรากฏประวัติเรื่องลือกิตติศัพท์ในด้านการศึกษาพระปริยัติธรรมประกอบด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อใหญ่ จนถือเป็นวัดหลวงที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ที่นี่ เราจะเปิดบันทึกตำนานเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ท่านหลวงพ่อสิริวรคุณแห่งวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อวัดเขาพระงาม แห่งตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี หลวงพ่อสิริวรคุณเมื่อสมัยครั้งเยาว์วัยนั้นแต่เดิมท่านเป็นคนพื้นเพที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีณหมู่บ้านกล้วยโยมบิดาท่านชื่อพ่อปลิวและโยมมารดาชื่อเป้านามสกุลอ่อนสำลี แต่เดิมนั้นท่านชื่อสุพจน์ ท่านมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านจนจบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ แต่ว่าด้วยความใกล้ชิดกับพระภิกษุสามเณรแล้วก็เกิดความศรัทธาในการสืบสานพระพุทธศาสนา หลวงพ่อสิริวรคุณท่านจึงได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางธรรมะ โดยได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกและก็ได้ศึกษาในสายนักธรรม จนจบการศึกษานักธรรมชั้นเอกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบเก้า จากนั้นท่านเองได้เริ่มศึกษาอย่างต่อเนื่องในด้านภาษาบาลี และสอบได้ประโยคห้าและได้รับเป็นครูผู้สอนประโยคธรรมบาลีให้กับบรรดานักธรรมในวัด ธรรมารามและเมื่อครั้งที่ท่านได้อายุครบบวชเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง ท่านจึงได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ โดยที่มีพระเดชพระคุณพระประสาทสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ พระโสภิตธรรมสารเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ซึ่งหลังจากนั้นท่านก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เป็นครูสอนประโยคธรรมภาษาต่อไป แต่ด้วยความสนใจของท่านในการศึกษาหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างจริงจัง และด้วยความตั้งใจที่จะไปศึกษาต่อที่สภาการศึกษา สถาบันมหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวรนิเวศวิหาร แต่ด้วยต้องรับใช้ต่อครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือท่านจึงมิได้ไปศึกษาต่อตามที่ได้ตั้งใจไว้
มาหลังจากจบการศึกษาเบื้องต้น สำเร็จประถมปีที่สี่แล้วก็ บวชเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบหก บวชเป็นสามเณร แล้วก็ เรียนในสายของ นักธรรม จนกระทั่งจบนักธรรมชั้นเอกเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และหลังจากนั้นก็ ศึกษาในด้านภาษาบาลี จนกระทั่ง สอบได้ประโยคปทห้า หลังจากจบแล้วก็เป็นครูสอนปริยัติธรรมทั้งบาลีทั้งนักธรรมประจำสำนักเรียนวัดธรรมราม หลังจากบวชแล้วอาตมาก็ได้ปฏิบัติหน้าที่เดิมต่อมาอีกคือเป็นครูประจำสำนัก และความตั้งใจเดิมก็ตั้งใจจะไปเรียนสภาการศึกษาเมื่อเมื่อ เขาเปิดสภาการศึกษาที่มหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวร แต่ว่า ดูเหมือนว่าในสายงานนี้อาตมา วิถีชีวิตคงคง คงไม่ลงเพราะว่า รับใช้ครูบาอาจารย์
หลังจากนั้นเมื่อเจ้าอาวาสแห่งวัดธรรมารามได้เกิดลาสิกขาบทชาวบ้านจึงได้ลงความเห็นที่จะเดินทางมานิมนต์ท่านหลวงพ่อให้ไปรับตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนซึ่งท่านก็ไม่ได้ขัดต่อแรงศรัทธาด้วยเล็งเห็นว่าได้กลับมารับใช้มาตุภูมิถิ่นฐานบ้านเกิดท่านผู้ชมกำลังติดตามเรื่องราวในอดีตของหลวงพ่อสิริวรคุณพระเกจิอาจารย์แห่งวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร เขาพระงามตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามความเป็นมาในอดีตของหลวงพ่อสิริวรคุณไปแล้ว ครั้นเมื่อท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดธรรมารามแทนเจ้าอาวาสองค์เก่าที่ลาสิกขาไปแล้ว ท่านก็ได้ปฏิสังขรณ์สร้างถาวรวัตถุและเผยแพร่พระธรรมให้กับบรรดาชาวบ้านได้หมดทุกข์ได้ละทิ้งซึ่งกิเลสต่างๆจนล่วงเลยไปเป็นระยะเวลาถึงสิบปี ต่อมาทางวัดสิริจันทรนิมิตรซึ่งในขณะนั้นท่านเจ้าอาวาสคือพระปราสาทสารคุณซึ่งครั้งเมื่อสมัยที่ท่านหลวงพ่อบรรพชา เป็นพระภิกษุสงฆ์นั้นท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้และประกอบกับเจ้าอาวาสท่านอาพาธด้วยโรคประจำตัว ท่านได้ชราภาพมากชาวบ้านจึงได้นิมนต์ให้ท่านหลวงพ่อสิริวรคุณและคณะกรรมการขอร้องให้ท่านกลับมาช่วยงานที่วัดอีกครั้งหนึ่งท่านจึงต้องเดินทางลาออกมาจากวัดธรรมารามมาที่วัดสิริจันทรนิมิตรและเข้ารับตำแหน่งเป็นรองเจ้าอาวาสซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้อยู่ช่วยปรนนิบัติจนกระทั่งสามปี และท่านก็ได้สิ้นบุญถึงแก่มรณภาพลงต่อจากนั้นท่านจึงได้รับแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
และหลังจากนั้นมาอาตมาก็ กลับมารับใช้พระเดชพระคุณท่านที่ที่วัดสิริจันทร์นิมิตร อยู่สองปีเศษๆเมื่อพระกรรมวาจาจารย์ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดลำพาราม ราสิกขา ชาวบ้านก็ มานิมนต์ นิมนต์ให้อาตมากลับไปมาตุภูมิถิ่นบ้านเกิด ไปพัฒนาวัดไปดำรงตำแหน่งเจ้าวาดบริหารอยู่ที่วัดนั้นสิบปี เมื่อครบสิบปีแล้วก็ทางวัดสิริจันทร์นิมิตรมีความจำเป็นอีก เพราะพระเดชพระคุณอุปัชฌาย์ ชราภาพมาก ประกอบกับท่านมีโรคประจำตัว ก็ขอร้องให้ ย้ายมา ช่วยงานที่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง อาตมาก็จำเป็นต้องลาออกจากวัดรัมพาราม มาเป็นรองเจ้าอาวาสที่วัดสิริจันทนิมิตรซึ่งเป็นพระอารามหลวง ปฏิบัติพระคุณท่านอยู่ สามปี พระคุณท่านก็ สิ้นบุญมรณภาพ อันนี้เป็นเป็นประวัติชีวิตย่อๆ
ในด้านการศึกษาของหลวงพ่อสิริวรคุณไม่ว่าจะเป็นสายวิปัสสนากรรมฐานหรือด้านพระพุทธคุณต่างๆนั้นหลวงพ่อสิริวรคุณท่านได้รับการถ่ายทอดจากพระปราสาทสารคุณ ซึ่งท่านเป็นพระที่มีเมตตาและท่านเองก็เป็นพระที่มีปฏิปทาโน้มเอียงไปในด้านเมตตาการเสียสละการรู้จักการให้ซึ่งเป็นหลักธรรมการปฏิบัติที่ท่านได้รับถ่ายทอดมาจากท่านหลวงพ่อเผ่าวัดเขาตะโก ซึ่งก่อนจะได้ตำแหน่งเจ้าอาวาสที่วัดสิริจันทรนิมิตรแห่งนี้นั้น ได้ขออนุญาตจากหลวงพ่อประสาทสารคุณออกเดินทางเพื่อการศึกษาพระธรรมคำสอนออกเดินธุดงค์ตามรอยแห่งพระพุทธองค์ซึ่งท่านเองก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจอยู่เป็นเวลาสองเดือนเศษซึ่งหลวงพ่อก็ได้เล่าประสบการณ์ให้เราได้ฟังว่าเมื่อครั้งท่านเดินทางไปที่อำเภอท่าน้ำอ้อยจังหวัดชัยนาทนั้น ซึ่งเป็นช่วงประมาณเดือนสามที่ชาวนาก็เก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลังจากปฏิสันถานกับญาติโยมบริเวณแถวนั้นแล้วก็ อาตมาก็ เข้าที่ตั้งใจปฏิบัติกรรมฐาน มีประสบการณ์ก็คือ งูนี่ไม่ทราบว่าจะเป็นงู เจ้าที่เจ้าทางหรือว่างูจริงๆอาตมาก็ไม่ทราบ หลังจากได้ปฏิบัติหน้าที่นั่งไปประมาณสัก ชั่วโมงเศษๆเวลาขณะนั้นก็เป็นเวลาประมาณสักห้าทุ่มห้าทุ่มได้เห็นจะได้ หลังจากได้ยินเสียงแว่วๆจากวัดบริเวณใกล้เคียง สวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเวียนเทียนกันเสร็จแล้วก็ ปกติประสาทของคนเราเนี่ยเวลาเราสงบนิ่งในในกรรมฐานเนี่ย ประสาทหูมันจะเบา ได้ยินเสียง โดยสัญชาตญาณก็บอกให้รู้ว่าขณะนี้กำลังมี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 สัตว์ร้าย คือเรื่อยมาแต่ไกลแล้วก็เสียงนั้นก็ค่อยๆดังเข้ามาดังเข้ามา อาตมาก็เลย เมื่อใกล้เข้ามามากก็ คลายกรรมฐาน ลืมตาดูก็เห็นเป็นเป็นงู งูก็รู้สึกว่าจะเป็นงู ถ้าจำไม่ผิดอาตมาคิดว่าเป็นเป็นงูจงอางอะ ก็แผ่แม่เบี้ยใหญ่เข้ากับแสงแสงพระจันทร์ ปกติเวลาก่อนจะปักกลดนี่คือจะต้อง เจริญพุทธคุณ ในบริเวณรอบนอกโดยรอบ แล้วก็เขาเลื่อยมาตรงเข้ามาแต่พอมาถึงจุดที่ เราอธิษฐานปักกลดเข้าไว้เขาก็ไม่ไม่กล้ำกลายเข้ามา เขาก็เลื้อยวนรอบ เหมือนทำประทักษิณ สามรอบมันมาก็แผ่เมตตาในช่วงนั้นก็แผ่เมตตาให้เขา แล้วก็เขาก็เลื้อยกลับทางเดิม เลยกลับทางเดิมแล้วก็หายไปตรงตรงตรงจอมปลวกกันมันมีจอมปลวกใหญ่อยู่บริเวณนั้น
จากเหตุการณ์วันนั้นหลวงพ่อสิริวรคุณ ได้บังเกิดปีติแห่งศรัทธาในอำนาจของพระพุทธคุณในพระพุทธศาสนาว่าหากผู้ใดยึดถืออย่างตั้งมั่นแล้วนั้นสามารถคุ้มครองป้องกันภัยนานับประการ ให้เรา ได้พากันภาคเพียรศึกษาหลักธรรมคำสอนอย่างจริงจังจนระยะเวลาประมาณสองเดือนท่านจึงตัดสินใจกลับมารับใช้พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อปราสาทสารคุณ
ครับหลวงพ่อครับแบบนี้ไม่ทราบหลวงพ่อทำไว้เป็นอะไรครับ
เป็นเป็นศาลาการประเรียนก่อน
ในศาลาการประเรียนนะฮะ
จะจะแทนหลังเดิมที่
อ๋อครับ
ที่ก่อสร้างตรงที่เดิม
อ๋อครับ เริ่มเริ่มก่อสร้างยังครับ
ยังตอนนี้ยังไม่ได้เริ่ม
อ่าจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
แต่แต่ตั้งใจว่าหลังปีใหม่แล้วนี่ก็จะจะ เริ่มประชุมนัดแนะบอกกรรมการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่ม
อ๋อครับ
อาจจะเตรียมการเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเรื่องวางวางศิลาฤกษ์
ใช้ใช้ใช้งบประมาณมากไหมครับ
แปลนที่เอามาจากวัดเนี่ยวัดวัดบ่อเงินเจริญสุขที่ที่หลังลพบุรีนี่
ครับ
แปลนเดิมก็สร้างมาสามปีที่แล้วเขาใช้เงิน แปดล้านกว่าบาท มาก็บวกเข้าไปอีกประมาณสองล้านก็เห็นจะตกสิบล้านกว่าบาท
สิบล้านบาทนะครับ
ขณะนี้เงิน มีทุนอยู่ไม่ไม่ไม่ถึง ประมาณสามล้านได้ก็ก็ยังขาดเงินอยู่อีก
แล้วญาติโยมเข้ามาช่วยพ่อแล้วครับ
ว่า
หลังจากที่เราท่านได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อสิริวรคุณแห่งวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ตามประวัติของท่านพระเกจิอาจารย์ หลวงพ่อสิริวรคุณนั้นท่านมีฉายาเมื่อครั้งบรรพชาคือทิราจาโรอันมีความหมายถึงผู้ที่มีมารยาทดีประพฤติดี อย่างมั่นคงสม่ำเสมอ เมื่อครั้งที่ท่านได้เริ่มเป็นเจ้าอาวาสที่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารนั้น ท่านได้เริ่มบูรณปฏิสังขรณ์สร้างศาสนสถานไว้เป็นจุดรวมแห่งความสงบสุขร่มเย็น โดยที่ท่านเริ่มแนวความคิดจากการสร้างหอฉันด้วย ได้แนวทัศนคติจากบรรดาญาติโยมว่า ควรจะมีจุดรวมความสามัคคีให้เกิดขึ้นจากนั้นท่านก็มีโครงการจะสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่และท่านตั้งใจจะให้มีลวดลายแห่งศิลปวัฒนธรรมไทยให้สมเป็นพระอารามหลวง เพราะว่าศาลาหลังเก่าได้ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากซึ่งท่านเล่าว่าจะเริ่มก่อสร้างขึ้นหลังจากปีหน้าในงบประมาณที่ชาวบ้านให้การศรัทธา ซึ่งผลงานด้านการสร้างถาวรวัตถุต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นส่วนใหญ่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในเจตนารมณ์ที่ท่านต้องการสร้างถาวรวัตถุเพื่อให้กับบวรพุทธศาสนาของหลวงพ่อสิริวรคุณพระเกจิอาจารย์ผู้มีเมตตาธรรมสูงส่งและเน้นทางด้านการปฏิบัติอย่างแท้จริงแต่ท่านก็ไม่เคยละทิ้งงานทางด้านธรรมนุบำรุงอันจะเห็นได้จากวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารนั้นแม้ว่าจะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่สร้างมาแต่สมัยรัชกาลที่หก เป็นศาสนสถานที่ถือว่าเป็นอารามหลวงของไทยถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์วัดหนึ่งหลวงพ่อสิริวรคุณพระเกจิอาจารย์ท่านนี้ยังคงเป็นร่มโพร่มไทรให้กับศิษยานุศิษย์ที่ต่างเดินทางมาหาท่านอย่างเนืองแน่นอยู่เป็นประจำหลวงพ่อสิริวรคุณนั้นท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่มีความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงสมแล้วต่อการเคารพสักการะบูชา และณโอกาสอันดีนี้เองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันรับพรอันบริสุทธิ์ประเสริฐของพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองละโวหลวงพ่อสิริวรคุณ แห่งวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารหรือวัดเขาพระงามตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ในฐานะที่ ได้รับใช้พระศาสนา ได้บวชตั้งใจอุทิศเพื่อศาสนา กว่าครึ่งศตวรรษ ชีวิตของอาตมาที่ผ่านมาได้ตั้งใจปฏิบัติศาสนกิจมาโดยตลอด กิจกรรมต่างๆซึ่งกระทำแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย ก็เหน็ดเหนื่อยเพื่อเพื่อส่วนรวมเป็นความภูมิใจของอาตมาเพราะก็ อาตมาขอตั้งกัลยาณจิตอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง คนไทยเรา เชื่อกันว่า อำนาจแห่งพระรัตนตรัย ความจริงใจซึ่งทุกคนได้ตั้งใจปฏิบัติ ขอทุกท่านถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ด้วยบาทพระบาลีว่าวุฒิงวิรุณหิงเวปุลังปะโปนพุทธศาสเน ขอทุกท่านจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนาตลอด ไปด้วยกันทุกท่านเถิด